ผมนำเสนอในเรื่องนี้กันบ้างมันเป็นข่าวไม่ค่อยสู้จะดีนักแต่ว่าเราต้องนำเสนอนะครับเพราะมีข่าวจากประชาชาติธุรกิจพาดหัวเฮดไลน์บอกว่าราคาลำไยตกต่ำสุดในรอบเกือบ11 ปีว่ากันอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นเสียงสะท้อนจากเกษตรกรเหมือนที่ผ่านมาว่าเกษตรกรนู่นอันนี้ราคาตกราคาต่ำนะฮะเรียกร้องให้รัฐบาลคราวนี้เป็นศูนย์วิจัยกสิกรไทยเลยเนี่ยนะครับนะฮะ เขาเปิดเผยว่าในปี 2568 คือปีนี้แหละครับผลผลิตลำไยมีการเพิ่มถึง 19% เกือบ 20% เลยเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็คาดว่าจะทะลุถึง 1,690,000 ตันนะครับหรือ 1.69 ล้านตัน ซึ่งจะไปกดดันราคาที่มันจะทำให้ตกต่ำสุดในรอบ 10 ปี 11 เดือนนะฮะ โดยเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคา 14 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนะซึ่งก็คือเป็นลำไยที่ว่าเกรด AAA เลยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการรายงานเรื่องของสถานการณ์ราคาลำไยนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 ปรับลดลงต่ำสุดในรอบ 10 ปี 11 เดือนมันก็เกือบ11 ปีนะ10 ปี 11 เดือนนะซึ่งลงมาแตะอยู่ในระดับที่เหลือ 14 บาทต่อกิโลกรัมนะฮะโดยปัจจัยที่มันไปกดดันให้ราคาในปี 2568 เนี่ยมาจากอากาศเอื้ออำนวยฝนฟ้าดีว่ากันอย่างนั้นโดยเฉพาะในภาคเหนือนะที่เป็นแหล่งผลิตหลักก็คือเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายพะเยานะ สี่จังหวัดเนี้ยนะครับนะก็เลยทำให้ผลผลิตรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 19% นะฮะสูงกว่าในอดีตถึง 1.2 เท่าจากปี 2566 เนี่ย 2567 เนี่ยผลผลิตรวมอยู่ที่ประมาณสัก 1.43 ล้านตัน 1,430,000 ตันประมาณนั้นนะแต่ในปี 2568 เนี่ยเขาคาดว่าถ้าเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วเนี่ยนะผลผลิตลำไยจะสูงถึง 1,690,000 ตันเลยทีเดียวนะจาก 1.4 กลายเป็น 1.6 คือเพิ่มอีก 200,000 ตันว่ากันอย่างนั้นอีกทั้งผลผลิตต่อไร่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยในช่วงปี 2566 ต่อ 2567 เนี่ยอยู่ที่ 856 กิโลกรัมต่อไร่แต่ปีนี้นะ 2518 ผลผลิตต่อไร่จะเพิ่มเป็น 10,000 กับ 12 กิโลกรัมต่อไร่ดูเหมือนจะดีแต่ราคามันตกว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะผลผลิตต่อไร่เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 17.2% นะครับนะ ซึ่งเป็นผลมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับนะก็เรียกว่ามีการกระตุ้นการออกดอกบำรุงต้นลำไยมากขึ้นเพราะแรงจูงใจในเรื่องของราคาลำไยในปีที่ผ่านมาปี 66 ปี 67 เนี่ยฮะอยู่ในเกณฑ์นะฮะที่เรียกว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 28 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะฮะก็คือลำไยเกรด AAA เนี่ยนะ2 ปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยคือ 28 บาทเกือบ30 บาททั้งนี้จากการที่ผลผลิตมันเพิ่มขึ้น ในปีนี้จึงทำให้ราคาลำไยลดลงมากและส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรถึง 2.1 แสนครัวเรือนคือ 210,000 ครัวเรือน และก็มีรายได้ลดลงนะผลผลิตเพิ่มขึ้นผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นแต่รายได้เกษตรกรลดลงเท่าไหร่ฮะ 23.6% จากในปี 2503 ถึงปี 2567 เนี่ยเฉลี่ยปีละ 34,226 ล้านบาทและคาดว่าปีนี้เนี่ยนะครับมันจะลดลงมาอยู่ที่ 30,000 กับ 343 ล้านบาทนะหายไป 4,000 ล้านเลยว่ากันอย่างนั้นซึ่งเป็น มูลค่าที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับในอดีตถึง 3,883 ล้านบาทและก็ยังคงส่งผลต่อเรื่องของการส่งออกให้มีมูลค่าการส่งออกลำไยสดของไทยเนี่ยนะครับที่โต 4.7% และก็นะชะลอลงจากปีก่อนที่ปีก่อนเนี่ยโตถึง 20.5% การส่งออกนะจากแรงจูงใจนะฮะหรือว่าแรงฉุดทางด้านของราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตเพิ่มนะครับแต่ไม่ได้ทำให้เกษตรกรได้รายได้เพิ่มเพราะราคามันตกต่ำลงผมกราบเรียนแล้ว ว่าเราต้องบริหารต้นทุนนะพี่น้องเกษตรกรบริหารต้นทุนโดยการลดการใช้เคมีลงมาเยอะๆเพราะมันแพงบริหารต้นทุนโดยการทำให้ลำไยเนี่ยลูกโตมากขึ้นนะฮะซอยเอาลูกเล็กๆออกซะบ้างนะครับบริหารต้นทุนโดยการทำให้ดินในการปลูกลำไยมันดีขึ้นใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI ให้มันครบซะนะครับในการที่จะใช้ในเรื่องของสารปรับปรุงดินและมันก็ลดการแตกของลำไยด้วยนะสารปรับปรุงดินของ TPI PS 11 Plus หรือไปถึง PS 12 ใส่ปุ๋ยทับบังคาวราคาก็ถูกกว่าปุ๋ยเคมีมากมายเลย 3-4 เท่าตัวปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วงนะฮะก็สามารถทดแทนการใช้ฮอร์โมนต่างๆที่ฉีดในลำไยและที่สำคัญคือน้ำส้มควันไม้มันสามารถใช้ทดแทนสารเคมีที่มีพิษในการฆ่าแมลงแล้วมันก็ไม่ทำให้แมลงดื้อยาแล้วมันก็ใช้ได้ตลอดการผลิตลำไยฉีดวันนี้ตอนเช้าตอนเย็นเก็บลำไยส่งขายก็ไม่มีสารพิษนะครับสำหรับน้ำส้มควันไม้ของ TPI ผมกราบเรียนเอาละเราจะพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ามาดูงานบ้านและสวนแฟร์แล้วก็ยัง มีเรื่องราวที่จะนำเสนอเรื่องของมาตรการควบคุมไข้หวัดนกครับ